ตอนนี้เราอยู่กันในเกมnikke คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ผู้บัญชาการเอาชีวิตรอดจากภารกิจแรกมาได้และได้รับมอบหมายให้ไปตรวจสอบสถานีพลังงานทำให้ทีมเคาน์เตอร์ต้องกลับสู่พื้นผิวอีกครั้งโดยมีนีออนที่ถูกส่งมาเป็นสายเพิ่มเข้ามาในทีมด้วย ชีฟตี้ให้ข้อมูลเพิ่มว่าหากเดินไปตามรางรถไฟแม่เหล็กพวกเธอจะสามารถไปถึงสถานีพลังงานได้แต่รอบเมืองจะมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงไหลผ่านอยู่เพราะตอนที่เมืองถูกปิดไปเมื่อ 5 ปีก่อนพวกเขาได้เปิดกระแสไฟฟ้าล้อมเมืองเอาไว้เพื่อไม่ให้แรปเจอร์หนีออกมาซึ่งก็แน่นอนว่าในตอนนั้นยังมีประชาชนติดอยู่ในเมืองด้วยไฟฟ้าแรงสูงพวกนี้ไม่สามารถทำอันตราย nikke ได้แต่ถ้าผู้บัญชาการแตะไปโดนก็คงตายเอาง่ายๆ
高圧電流の原因は
ทีมเคาน์เตอร์เลยจะเดินทางไปห้องควบคุมเพื่อตัดไฟซะก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่นีออนได้ออกมาจากอาร์คเธอเลยตื่นเต้นกับท้องฟ้าอากาศที่ไม่เคยเห็นมาก่อนความตื่นเต้นของเธอทำให้ทีมเข้าใจผิดว่าเจอศัตรูอยู่เรื่อยๆจนคนอื่นต้องออกปากเตือนและนีออนยังออกความเห็นด้วยว่าพวกเธอน่าจะหารองเท้าบูทยางให้ผู้บัญชาการใส่จะได้ไม่โดนไฟดูดแต่ก็ไม่มีใครเห็นด้วยเพราะถ้าพลาดหกล้มรองเท้าขาดก็คือตายทันทีการทำงานร่วมกับนีออนที่เป็นเด็กใหม่จึงค่อนข้างวุ่นวายขณะตอนที่พวกเธอเดินทางมาถึงห้องควบคุมแล้วนีออนยังถามหารองเท้าบูทยางอยู่เลยและด้วยความที่ผู้บัญชาการดูไม่ค่อยจะรู้ว่าอุปกรณ์ของตัวเองทำอะไรได้บ้างแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของผู้บัญชาการรุ่นหลังที่อาร์คผลิตออกมาซึ่งในเอกสารเราจะได้เห็นว่าในขณะที่รัฐบาลกลางบอกกับประชาชนว่าพวกเขากำลังจะชนะสงครามแต่ในความเป็นจริงพวกเขายังไม่สามารถชิงพื้นที่ขึ้นจากแรปเจอร์ได้เลยและผู้บัญชาการจำนวนมากก็ตายตั้งแต่ในภารกิจแรกทำให้พวกเขาต้องรับสมัครตำแหน่งนี้อย่างไม่สนใจทั้งอายุและประสบการณ์และยังมีเวลาให้ศึกษาเพียง1 ปีเท่านั้นซึ่งไม่เพียงพอสำหรับการเรียนรู้เรื่องพื้นฐานอย่างครบถ้วนด้วยซ้ำแต่เรื่องเบื้องหลังของผู้บัญชาการจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมก็ต้องรอดูกันต่อไปครับหลังจากได้ต่อสู้ร่วมกันมาพักหนึ่งแอนนิสก็สังเกตว่านีออนยิงปืนพร่ำเพรื่อเออายิงเออายิงนั่นเป็นเพราะนีออนเป็นพวกคลั่งปืนที่เชื่อในพลังทำลายล้างนั่นเองพวกเธอเดินทางมาจนถึงหน้าสถานีไฟฟ้า ชีฟตี้ให้ข้อมูลเพิ่มว่าเมื่อไม่นานมานี้สถานีมีการเปิดใช้งานขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครและบนพื้นผิวก็ไม่น่าจะมีมนุษย์หลงเหลืออยู่แล้วถึงแม้จะมีความเสี่ยงที่ต้องเผชิญหน้ากับแรปเจอร์ที่อยู่ด้านในแต่พลังงานของสถานีนี้ก็น่าจะจ่ายไฟให้กับทุกอาคารในอาร์คได้นานถึง2 เดือนทำให้พวกเธอต้องสำรวจกันต่อซึ่งแอนนิสมองว่านี่เป็นการส่งพวกเธอมาตายชัดๆเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์ที่อาร์คส่งคนมามากกว่านี้แต่ก็ยังถูกแรปเจอร์ฆ่าตายกันหมดเธอเลยบ่นตัดพ้อเสียดสีไปเรื่อยจนราพี่ต้องออกปากว่าให้คิดก่อนพูดและถ้าไม่ยอมทำภารกิจต่อเธอจะรายงานว่าแอนนิสขัดขืนคำสั่งซึ่งการขัดขืนคำสั่งหมายความว่าผู้บัญชาการสามารถประหารเธอตรงนี้ได้เลย ถึงอย่างนั้นสิ่งที่แอนนิสพูดก็ยังมีความจริงอยู่ที่ว่าจากตรงนี้ไปจะอันตรายขึ้นมาก ผู้บัญชาการเลยตัดสินใจให้หาทางลอบเข้าไปทางอื่นแทนที่จะเป็นประตูหน้า ซึ่งสุดท้ายทีมเคาน์เตอร์ก็เข้ามาถึงด้านในสถานีได้ผ่านทางท่อระบายน้ำ ข้างในนี้เต็มไปด้วยแรปเจอร์อย่างที่คาดเอาไว้ แต่ที่คาดไม่ถึงคือพวกมันกำลังใช้อุปกรณ์ของมนุษย์ และเป็นคนเปิดใช้งานสถานีไฟฟ้าขึ้นมา ทั้งที่ในความเข้าใจของทุกคนแรปเจอร์เป็นสิ่งมีชีวิตสติปัญญาต่ำจึงไม่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ และไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อน เมื่อได้ข้อมูลมากพอราพี่ก็แนะนำให้ถอยกลับไปที่อาร์คเพื่อรายงานสิ่งที่พวกเธอเห็น แต่แรปเจอร์กลับรู้ตัวซะก่อนทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้น แสงเลเซอร์ที่ยิงออกมาตัดหัวลาพี่ขาดในทันที และกลิ้งมาอยู่ที่เท้าของผู้บัญชาการ ทำเอาผู้บัญชาการถึงกับช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนแอนนิสต้องเรียกสติ และบอกว่า nikke ถ้าหัวยังปลอดภัยก็สามารถซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งเธอเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนแล้ว ทุกคนเลยวิ่งหนีออกมา โดยมีผู้บัญชาการอุ้มหัวของราพี่กลับมาด้วย ซึ่งหัวของเธอก็หนักกว่าที่เขาคิดเอาไว้ เพราะนี่ไม่ใช่หัวของมนุษย์ เมื่อกลับมาถึงอาร์คภารกิจที่ได้รับมาคือการตรวจสอบสถานีแต่การต่อสู้ที่เกิดขึ้นกลับทำให้สถานีพลังงานที่น่าจะเลี้ยงอาร์คได้ถึง
発電所の調査だ。発電所を壊せとは命令していない。光線の影響で
2 เดือนถูกทำลาย
発電所内部は
แอนเดอร์เซนจึงสั่งเนรเทศผู้บัญชาการให้ไปที่ด่านหน้า
連鎖爆発を起こして大破し、保管されていた資材と施設も
ดินแดนแห้งแล้งรกร้างไร้ผู้คน
粉々になっていた。
แอนนิสกับนีออนก็จะถูกส่งไปที่นั่นด้วย
2ヶ月分だ。
ส่วนบราพีหลังจากซ่อมแซมเสร็จก็จะถูกส่งตามไปเช่นกัน
2 ヶ月もアークを食べさせられる資源を
นั่นเป็นสิ่งที่แอนเดอร์เซนพูดต่อหน้าผู้บัญชาการ
君とnikkeたちが吹き飛ばした。
แต่เมื่อเขาอยู่กับอิงกฤษเธอบอกว่าแรปเจอร์ที่สถานีไฟฟ้าแข็งแกร่งกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด
発電所内部のラプチャーたちのスペックは既存のラプチャーと次元が違う。
แต่ผู้บัญชาการก็ยังเอาชีวิตรอดกลับมาได้อีกครั้ง
それを突き放し、
เธอเลยคิดว่าผู้บัญชาการคนนี้มีบางอย่างแปลกๆ
脱出にまで成功した。
แอนเดอร์เซนก็คิดแบบนั้นเช่นกัน
何かあるに違いない。
เขาจึงส่งทีมเคาน์เตอร์ไปที่ด่านหน้าเพื่อหลบการสอดส่องของรัฐบาลกลาง
今は見当もつかないが、調べてみる価値は十分。
ส่วนเรื่องที่แรปเจอร์ใช้อุปกรณ์ของมนุษย์ได้
まあ、
อิงกฤษสงสัยว่าพวกมันอาจกำลังวิวัฒนาการ
そのための前哨基地行きなのだが、
ถ้าไม่ใช่เพราะคิดจะกวาดล้างมนุษย์
偉大なる中央政府の目を避けるには、
พวกมันก็คงคิดเข้ามาแทนที่มนุษย์
これ以上の場所はない。
ซึ่งในข้อมูลส่วนอื่นเราจะได้เห็นว่าแรปเจอร์กำลังมี
もう一つ。
人間の機械をコントロールした
พฤติกรรมเลียนแบบสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ラプチャーの。
ซึ่งก็เพราะเหตุผลนั้นทำให้ทีมเคาน์เตอร์ต้องเดินทางมาด่านหน้า ที่ถึงแม้ในตัวเกมจะดูไม่แย่นัก แต่ในเนื้อเรื่องคือกันดารสุดๆ แอนนิสดูไม่พอใจนัก แต่นีออนยังพอหาความสุขในจากการยิงปืนเล่นและไม่มีใครว่าเธอเพราะแถวนี้ไม่มีใครอยู่เลย จนกระทั่งพวกเธอพบว่าห้องน้ำในหอพักของพวกเธอไม่มีน้ำใช้ ส่วนผู้บัญชาการจะมีห้องพักของตัวเองที่ดูดีกว่ามาก ห้องใหญ่มีโซฟานุ่มๆ ตู้เย็น เครื่องดื่ม และห้องน้ำที่มีน้ำไหล แอนนิสจึงเริ่มขอแลกห้องโดยเหตุผลที่ว่าเธอมี2คนเลยมีเสียงมากกว่า โชคดีที่ราพี่มาถึงพอดี แต่ตอนนี้เธอยังไม่ได้ปิดระบบรับกลิ่น เลยได้กลิ่นแอนนิสกับนีออนที่ล่าสุดเพิ่งไปมุดท่อระบายน้ำกันมา ผู้บัญชาการเลยอนุญาตให้ทั้งคู่อาบน้ำในห้องของเขาได้ ระหว่างนั้นราพี่จะขอคุยกับผู้บัญชาการข้างนอก เพราะเธออยากบอกให้ชัดเจนว่าพวกเธอไม่ใช่มนุษย์ เป็นแค่อาวุธไม่มีวันตายที่ใช้ต่อสู้กับแรปเจอร์เพื่อมนุษยชาติ เธอดีใจที่ผู้บัญชาการทำเหมือนพวกเธอเป็นมนุษย์ แต่สุดท้ายยิ่งได้อยู่กับพวกเธอมากขึ้นเท่าไหร่มันก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นว่าพวกเธอไม่ใช่มนุษย์จริงๆจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน
私たちを人間として見てくれるのはありがたいですが、結局指揮官が傷つくことになるでしょう。時間。
แต่ในคืนนั้นแอนเดอร์เซนก็ส่งข้อความมาว่าให้ผู้บัญชาการใช้เวลาช่วงที่อยู่ด่านหน้า ขณะที่อาร์คเข้าไม่ถึงให้เต็มที่ แต่ในเช้าวันต่อมาซูเอิน CEO ของบริษัทมิสซิลิสหนึ่งใน3ยักษ์ใหญ่ก็มาถึงพร้อมทีมวอร์เดส
じゃあどうすべきかわかるわよ。
พอเห็นหน้าปุ๊บผู้บัญชาการก็ถามทันทีว่าเธอเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ nikke ถูกกลืนกินตั้งแต่อยู่ในอาร์คหรือเปล่า แต่ซูเอินไม่ได้มาเพราะเรื่องนี้ เธอเลยสั่งให้ยูนิทำให้ผู้บัญชาการคุกเข่าลง หลังจากโดนพลังควบคุมประสาทสัมผัสของยูนิขาของผู้บัญชาการก็หมดแรงและคุกเข่าลงกับพื้นทันที แล้วซูเอินก็เข้ามาเหยียบเพื่อสั่งสอนที่ผู้บัญชาการไม่เคารพเธอ พอเห็นแบบนั้นทีมเคาน์เตอร์ก็ยกปืนขึ้นมาเล็งที่ซูเอินและบอกให้เธอเอาเท้าออกไปแต่ซูเอินก็ให้มิฮาร่ารับมือพวกเธอ
身の程知らずのお調子者はこうやって叩き潰してあげ
และใช้ปืนยิงเข้าที่ท้องของมิฮาร่าแต่คนที่เจ็บกลับเป็นทีมเคาน์เตอร์ เพราะมิฮาร่ามีความสามารถในการสลับความรู้สึกกับเป้าหมายได้ แค่มิฮาร่ายิงตัวเองซ้ำๆทีมเคาน์เตอร์ก็หมดทางสู้ ซูเอินมาที่นี่เพื่อสั่งให้ทีมเคาน์เตอร์ตามไปช่วยงานทีมวอร์เดสในการจับแรปเจอร์ที่เธอต้องการกลับมาให้ได้ภายใน 2 วัน แต่ตอนที่ซูเอินกำลังจะออกไปผู้บัญชาการก็ลุกขึ้นมาและตรงไปที่เธอเพื่อให้เธอพูดขอโทษทีมเคาน์เตอร์
あいつと交換して。主演、相手は人間よ。
ซูเอินเลยสั่งให้มิฮาร่าสลับความรู้สึกกับผู้บัญชาการแล้วยิงท้องตัวเองซะ
あらあら。
แต่ความเจ็บปวดขนาดนี้ก็ยังไม่สามารถหยุดผู้บัญชาการได้ ซูเอินเลยสั่งให้มิฮาร่ายิงผู้บัญชาการโดยตรง
お前、撃たれたことないでしょ？
แต่ nikke ไม่สามารถทำร้ายมนุษย์ได้
感じ
เขาจึงค่อยๆเดินเข้าไปและกระชากคอเสื้อซูเอินขึ้นมา แต่สุดท้ายผู้บัญชาการก็หมดสติไป ซูเอินเลยรีบหนีออกมา ฟื้นขึ้นมาอีกทีทีมเคาน์เตอร์ยังคงตกใจกันมากและบอกผู้บัญชาการว่าอย่าทำแบบนี้อีก
顔がめちゃくちゃになってるしたんだから。とにかく、
แต่ก็ขอบคุณที่เขาทำเพื่อพวกเธอ
これからはあんなことしないでね。
แฮนิสไม่อยากรับคำสั่งจากซูเอินแต่พวกเธอไม่มีสิทธิ์เลือก
人間はショックで死ぬこともあるから。
เพราะ CEO ของสามยักษ์ใหญ่มีอำนาจเทียบเท่าตำแหน่งรองหัวหน้าทำให้ทีมเคาน์เตอร์ต้องกลับขึ้นพื้นผิวอีกครั้งพร้อมกับทีมวอร์เดสเพื่อจับกลุ่มแรปเจอร์กลับมาตามคำสั่งของซูเอินครับ
でも、妙だね。さあ、急ぐわよ。しかないわ。
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ